ต่างคนต่างเตรียมอ่ะดูสิเร่งรีบกันมากเลยเจวจะไม่ทันแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยก็เตรียมกันตั้งแต่เช้าเมื่อคืนก็นอนตรงนี้เนี่ยกลางเต็นท์นอนตรงนี้คนอีกคนนึ่งอ่ะมาถ่ายไม่ทันก็ตื่นซะละโอ้นี่ขเขาอันนี้ไปถ้าสมมุติว่ารถติดอ่ะ ใช้โจอปันนี้แหละขุดทราย Dakar, morgen, je zo ja. dat is al lang genoeg. Morgen is gestern de frühgo De dan weer dat gefällt. Dan ben ik vast doorgetreed. De Hij hier van deze. Hey, die is een Ik hier heb Ik de เจ้าปาร์ต์ตาก็เดินสบายเชิมเลยแก้วต้องเตรียมคุณตาเดินเดินพูดคุยเตรียมกันแล้วเก้วต้องกินข้าวแล้ว Kolampo? <laughs> nee nee, dat is niet Colombo. Pas Dat, is... oh, dat <laughs> ja. gefallen, ja? Machen Sie, dass Sie hier rauskommen. So schnell, es geht. Geht. <laughs> nicht so schnell. Das Einzige, was ich wissen will, ist, ähm, wie bitte sehr stehen die Wetten für dieses cannonball dings dieses äh, Cannonball-Rennen. Ich will die Möglichkeit erfordern, um dir das zu erklären. Nun hört ihr auch mit dem Gelaber. Ein Rennen ist ein Rennen. Das Einzige, was vom Cannonball wichtig ist, du musst ganz hart auf dem Gas stehen bleiben und darf dich von den Bullen nicht erwischen lassen. Man 3000 Meilen mit einer höllischen Durchschnittsgeschwindigkeit. Weißt du, was das bedeutet? Ja, äh, ja. ขับรถเหนื่อยมากเติมพลัง

โอ้ยมาอยู่สวนอินทรพาลำม so ฮ<ะ>ึ so โอ้โดูสินนะดกเต็มต้นเลยดูสิโอ้ยปลูกยังไงเนี่ย ปลูกยังไงให้ได้แบบนี้เนี่ยเขาต้องใส่ปุ๋ยแสนไหลไหมน้อ <c ười> จับตรงได้ด้วยนะเนี่ย <c ười> โอ้ย <c ười> <c ười> เหลือเชื่อเลยเนี่ยเหลือเชื่อเลยก็ <c ười> <c ười> ชิมหน่อยเยอะอื <c ười> สวนใหญ่มากเลยไม่รู้มีงูหรือเปล่านะโหดูสินะ่ะชาติวอเตอร์ฮับปองชิมนละพันกันนะเนี่ยอ๋ออันนี้ไม่มีความหวานอ๋อยังไม่สุก ชาซิยปากสก้าวยังไม่สุกเขาอาจะใส่ปุย๋ยด้วยหรือเปล่าเนี่ย,เ,ยชชเฮ้ยชาซิคมเงียอืม หาลำดวสีใหญ่มากเลยชิมอร่อยดีอ่ะหวานกรบอบยูที่อันนี้สุกๆอย่าง ดูสิสวนอินทพผาลมอยากชิมอ่ะวายสวนอินทพผาลมดกมากโหอะไรจะดกปานนั้นน่ะดูสิอุยทำยังไงอยากชิมจังเลยชิมได้ไหมเนาะ อินทผาลามัดูสิออกตู้แค่เชี่ยกตู้อุ้ยดูขดกสินะ่ะสวนอินทผาลามโอ้ยอยากชิมจังเลยเนี่ยดูสินะ่ะ Oh. <laughs> อยากชิมจังเลยดูซิดูซิโห oh. หนุ่มหนุ่ม <c oughs> ขานั่งคุยกันหนุ่มเหลือน้อยแล้วนะทุกคนนะ่ะ <laughs> ทุกคนที่นั่งตรงเนี้หนุ่มเหลือน้อยกันแล้วนะแต่ละคนจ้องโทรศัพท์มีโทรศัพท์เป็นเพื่อน มเลร์ตีเซอร์ไรตอนนี้มาถึงแคมปิ้งแล้วนะคะมาแอบถ่ายหนุ่มๆเ็ากางเต็นท์นอนกันนอนข้างบนขับรถมาน่ากลัวมากเลย เกับคุณตายอยู่ตรงนี้มาห้าคันอีกคันหนึ่งไม่ได้มาด้วยโอ้ยมืดมองไม่เห็นนู่นคุณตา่ด ถึงที่พักแล้วค่ะอากาศร้อนจัด <laughs> บนกันใหญ่ร้อนจัดไปทะเลทรายร้อนกันนี้อีกอินทผลัมเยอะแยะเลยแต่ในนี้อ่ะไม่มีไม่ค่อยมีลูกดูซิ่นแต่ข้างหน้าอ่ะดก,ดกเต็มดกเต็มต้น เข้ามาในแคมปิ้งแล้วนะคะเดี๋ยวหาที่หอดรถก่อนอ๋อต้นนินทภาลำเยอะแยะเลยดูสิ เยอะแยะไปหมดเลยดูสิ <think> so. อตายョต้นกันเป็นโอ้ไมยก๊อดโอ้ยหาลำอยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เองโอ้ดูสิต้นยางใหญ่เนะี่ย おいしい。Oh. Oh, สมลโนรน่าเปขาวออกตกุ้งกาจะโค้ดกว่าสเมลโน่ะก็ขายแตงโมโดูวิอ๋อมีแตงโมขายด้วย